อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวก่อน
ไฟอะไรลง
อย่าเพิ่งถอยมา ใจขาดมั้ง
ไกลไปเปล่าวะ โอ้โหหวานเจี๊ยบ ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย นี่ครับ
ปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อยปลามา
ผลงานวันนี้ครับ บอกเลยครับหวานเจี๊ยบมากับเพื่อนหนึ่งครับเหยื่อเทวดาปะทะเหยื่ออะไรอ่ะ
มั่ว
เหยื่อมั่ว สุดยอดครับวันนี้บอกเลยครับเต็มคาราเบลครับ
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรบอกไม่ได้
เยอะมากหมานหมานครับ
เอาแกะใส่แล้วก็ยกไปใกล้ๆยกไปใกล้มือแตะอย่างเงี้ยเอาแกะปลาใส่ก่อนดิ เดี๋ยว
ทำไมต้องอยู่ด้วยอ่ะอยู่เข้าในวิดีโอทำไมอ่ะ
นี่ไง
โอ้โหเสียภาพพจน์หมด
รูปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
กำลังอันนั้นเอาออกเลยนะ กล่องเออไม่ใช้แล้ว ตัวใหญ่ไปไหนวะ ยกไปเอามือแบบนี้ระวังโดนเงี้ยง
โดนเงี้ยงไอ้สวายเหรอ นี่ครับเพื่อนๆ สุดมากครับ
ต้องนานต้องนาน
โอ้โห20 โลน่าจะได้อยู่ครับ
อย่าพูดเวอร์เลย
สุดยอด โอเคครับเพื่อนๆทุกคนครับตกปลาหน้าดินวันนี้บอกเลยครับอยู่ซอยประตูน้ำบางกะดี ประทับใจมากครับ
มันสุด
มันสุดๆครับเต็มคาราเบล
ๆเต็มคาราเบล
ยอดครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย